นั่นเบล
จะมีเลยอ่ะ
แม่หน่องได้กระทะมาแล้ว
จะกระเทยเลยอ่ะ
นู่นกระทะ
หน่อยโอ้
นะ
ย รู้เลย
<laughs> ใครจะเอากระทะใครจะเอากระทะเอาบัวเอาไหม
เอา
เออไปตลาดนัดมานะลืมโชว์ FC เลย ยุ่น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 อย่างเงี้ย
นี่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 
<laughs> วันนี้ต้มเปรตแมว
นี่นี่นี่
ต้มเป็ดแมวไง วันนี้ต้มเป็ดแมว <laughs> วันนี้ไม่ต้องแย่งกระทะกันแล้วแม่ดีใจวะ
จะมองเลยอ่ะ
ตลาดนัดมีกระทะด้วยวะ
มีกระเทย
แต่ว่ามันเสียไงเขาวางไว้ตาดีไงไปเห็นนะ
ดูดียังอ่ะ
ตาเที่ยวสอดใส่ตลาดนัดเขามีอะไรกันนี่ <laughs> ได้ให้ลูกเลยวะ เอาใครจองอันไหน ไอ้นู่นยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไรเอาไม่มียี่ห้อเลยไอ้นี่อีมาเฟก ไอ้เบอร์อีมาเฟกแล้วโบแก <laughs> เสียบปลั๊กนี่เลยต่อเสียบปลั๊กตุ๋นแมวกินมาวันนี้
มี
<laughs> เอาไอ้นี่ไม่รู้เรื่องเลย มันเป็นกระทะนี่เขาเอามาข้างหน้าแล้วเนี่ย เขาไม่ได้ไว้ข้างหลังแล้วเอานอนดีๆฮึบ
เหนื่อยเลยอ่ะ
นอนดีๆน้องโบ
หนูดีๆเลยหนูยังไม่ง่วง
ไม่ใช่ให้นอนเล่นก่อน
หนูเล่นเลยอ่ะ
<laughs> นอนเล่นในกระทะก่อน นี่มาดีๆนอนดีๆนี่พี่นุ่นนอนแล้วเนี่ยพี่นุ่นก็จับจองพื้นที่แล้วของเขาคนละอันไม่ต้องแย่งกันนะ ดีๆนู่นหันไปตรงนู้น
ไม่ยิงหนู ต้องเหนื่อยหนูงงไปหมดเลย
ดีใจก็ได้พัดลมก็ได้พัดลมเอ้ยไม่ใช่ดีใจก็ได้กระทะ
ดีใจที่มันลงเลยอยู่
ดีใจไหมอ่ะนู่นนอนสองอันเลยไอ้โบนไม่นอนแล้วเนาะไม่นอนสองอันเลยอุ้ยน่ารักว่ะ
นี่สองอันนี้
อุ้ยน่ารักว่านอนเลยน่ะ ไอ้โบปล่อยมัน เดี๋ยวนู่นนอนสองอันเลยไม่ต้องเอาเข้าไปข้างในไว้ข้างนอกนี่แหละ
นี่จานสองอันนี้มี่
นอนสองอันยายมี่ไป
นี่เชื่อไหมมี
ดีใจนะดีใจก็ได้กระทะอันเนี้ย
่
แล้วนี้ตุ๋น แล้วทอด เดี๋ยวจะทอดมันไอ้โบ
มีแต่แมวขี้เกียจตัวเลยที่เขานอนกันยามเนี้ยหนูเป็นแมวก็หยุ่นไง
ขยันตาย
หนูแล้วก็หยุ่นยังไม่อยากนอนไง
ขยันตายเลยแม่คุณเลยแม่คุณขยันตายเลย
หนูก็หยุ่นไง ดูแลบ้านไง
นอนมึงจะตื่นกันเนี่ย
อุ้ย ใช่เหรอ
นอนมึงจะตื่นกันเนี่ยโอ้โห
อย่าไปบอกเขาจี้ว่าหนูเพิ่งตื่นนะ
เรื่องความขี้เกียจของแกจะบอกเขาไปได้เลย
เออ
เดี๋ยวนี้คุ้มเปล่าเนี่ย
ไม่ยังไง
ต้องคุ้มเปล่าแต่มันเย็นนะกระทะมันเย็น
ชมไหม เนี่ย
มันก็เย็นแล้วจะค่ำแล้วเนี่ย
กี่โมงแล้ว
จะทุ่มแล้วมั้งเอ๊ะไม่ได้กระทะแล้วแม่หมากันเลยแล้ว
หนูยังไม่อยากนอนแม่นอนก่อนไหมอะ
นอนไม่เนิน <laughs> นอนในกระทะก็พอดีอ่ะ
ทำไมอะ
ถ้านอนได้มันต้องกระทะทองแดงอย่างเดียวดูแล้วอ่ะ เอาหอบเหลงเขงทุกวันทุกวัน ต้มทิ้วกระทะเอ้ยมาถึงขนาดต้นงิ้วกระทะทองแดง